สวัสดีครับคุณทิวากร
สวัสดีครับ
ครับ
บ้านจะโดนยึดเพราะอะไรครับ
บ้านจะโดนยึดเพราะว่า
คุณปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนคุณเสียงปิดเสียงโทรทัศน์ให้ผมก่อนปิด
ป้า
อ่า
ให้สนิทเลยครับ
ครับ
คือตอนนี้คือที่บ้าน ป้า เขา
คุณทิวากร
เอาที่
เดี๋ยว
ปิดเสียงโทรทัศน์ให้สนิทครับเดี๋ยวไม่พูดด้วยแล้วนะพูดสองครั้งแล้วครับ
อืม ครับ อ่า
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ครับคุณทิวากรครับปิดเสียงทีวีที่บ้านก่อนเพราะมันจะสะท้อนกลับมาที่ห้องส่งเรานะปิดได้ยังครับเออ
อ่ะได้ครับได้ครับ ได้ครับ
เคารพกติกานะพูดซ้ำ
โอเค
ฮัลโหล
สองครั้งแล้วเลิกคุยนะเชิญครับ
ครับโอเคได้ยินแล้วเชิญเลยครับ
โอเค โอเคครับปิดแล้วนะครับ
ครับปิดแล้วครับครับเชิญครับ
โอเค ก็คือป้าเขาเอาที่ดินที่เป็นโฉนดที่ดินอ่ะไปจำนองกับที่คนที่รู้จักกันเป็นญาติ เสร็จแล้วเขาก็เอาที่ดินตรงเนี้ยไปให้อีกคนหนึ่งที่เป็นเงินกู้อีก แต่ทางบ้านไม่มีใครรู้อะไรเลยว่าเอาที่ดินตรงเนี้ยไปทำอะไร จนที่เขามาถึงที่บ้านเขามาบอกว่าที่ดินเนี้ยมีคนเอาไปจำนองเป็นชื่อป้า เขาก็เลยจะเอาไปขายทอดตลาด
อืม
เดี๋ยวนะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ
จ้ะ จ้ะ
ที่ดินเป็นของใคร
ที่ดินเป็นของคุณตาแต่คุณตาเสียชีวิตไปแล้ว
ตากับยายแล้วใครเอาที่ดินโฉนดเป็นชื่อตาเหรอโฉนดอ่ะ
โฉนดเป็นชื่อตาแล้วตาไปมอบอำนาจให้กับป้าแต่ว่าโดยที่เราโดยคนที่บ้านมีพี่น้อง 4-5 คนไม่มีใครรู้เลย
เดี๋ยว
ไปมอบอำนาจยังไง
ครับ โฉนดเนี่ยก็คือว่าป้าก็คือลูกของตาถูกไหม
ครับ
ใช่จ้ะใช่ค่ะใช่จ้ะ
ลูกคนหนึ่งของตาเนี่ยเอาโฉนดที่ดินแล้วมันยังเป็นชื่อตาอยู่หรือชื่อป้าโฉนดอ่ะ
ชื่อใครตอนเนี้ย อืม
จ้ะ
เป็นชื่อใครอะครับ
โฉนดชื่อใคร
โฉนดตอนเนี้ย
ตอนนี้โฉนดกลายเป็นชื่อป้า
อ๋อแสดงว่าตายกให้ป้า
เป็นชื่อป้าถ้าเป็นชื่อป้าป้าก็เอาไปจำนองคนที่หนึ่ง
อืม
ไปจำนองในจดจำนองถูกต้องกับสำนักงานที่ดินไหมหรือว่าจดจำนองกันเอง
จ้ะ ไม่จ้ะอันนี้คือเหมือนทำสัญญากันเองปากเปล่าใช่
ก็คือจดกับญาติ แล้วต่อมาญาตินั้นเอาไปจำนองต่ออย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อืม
ป้าเอาไปจำนองต่อคนกับคนที่เป็นนายทุนเลยนายทุนที่เขาจะที่ให้เงินี
เด๋ยว
อืมอืม
ป้าเอาโฉนดไปจำนองกับญาติของเราใช่ไหมโดยที่ไม่ได้เอาโฉนดไปวางใช่ป่ะ
จ้ะ เอาโฉนดไปวางก่อนตอนแรกจ้ะ
วางก่อนแล้วเอาไปจำนองกับอีกคนหนึ่งอีกใช่ป่ะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วเอาโฉนดไปได้ยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเพราะว่าที่บ้านอ่ะคนที่อยู่ที่บ้านอ่ะป้าไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้มานานแล้ว ไม่ได้อยู่มานานแล้วคือออกเป็นครอบครัวอยู่ข้างนอกแต่คนที่อยู่ที่บ้าน
ก็แปลว่าไม่รู้แหละนะว่าป้าโฉนดใบเดียวเอาไปจำนองกับคนสองคนใช่ไหม
จ้ะ จ้ะใช่จ้ะ
แล้วก็คนที่สองนั้นเป็นคนที่ฟ้องต่อศาลยึดที่ดินไปขายทอดตลาดใช่ป่ะครับ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
โอเคทีนี้ปัญหาที่คุณถามคืออะไรครับ
อืม
คืออย่างเงี้ยแล้วคนที่บ้านมีสิทธิ์ที่จะได้จะบ้านจะหลุดไหมเพราะว่าเราอยู่กันมาตั้งนานแล้วเราจะต้องโดนยึดทั้งที่ป้าเอาไปป้าไม่ได้บอกอะไรพวกเราเลยอะจ้ะ
โอเค
อืม
ทีนี้มันเรื่องมันตอนนี้เขามาติดป้ายขายทอดตลาดแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้ติดจ้ะยังไม่ได้ติดค่ายังไม่ได้ติดจ้ะแต่ว่าเขามาดูที่เขามาถ่ายรูปที่บ้านแล้วบอกว่าเขาจะขายทอดตลาดเขาเอาโฉนดมาให้ดู เอาโฉนดที่เป็นชื่อป้าจ้ะ
ที่ดิน กี่ไร่อ่ะ ที่ดินกี่ไร่ครับ
ที่ดินของเรากี่ไร่ ประมาณ45
ฮะ
ประมาณ45ตารางวาจ้ะ
45 ตารางวา
15ตารางวา
จ้ะ
เขาเป็นหนี้เท่าไหร่อ่ะเป็นหนี้เท่าไหร่อ่ะที่เขาเรียกมานะ
เป็นหนี้ประมาณ700,000จ้ะแต่ว่าเขาบวกดอกบวกอะไรด้วยประมาณล้านกว่า
อืม
แล้วถ้าขายที่45ตารางวานี้จะได้ทักเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ของบอกคุณถนอมจริง เราไม่รู้จริงๆว่าเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่เคยไปเกี่ยวเรื่องพวกนี้เราก็เลยไม่รู้แต่ว่าเขา
เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณนี่คุณทิพากรเราจะอ้างว่าไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่ได้ครับตอนนี้เราต้องรู้แล้วเมื่อเกิดปัญหาว่าเราไม่มีที่อยู่แล้วไงต้องรู้แล้วแหละวันนี้
จ้ะ จ้ะ
นะครับถามว่าที่ดิน45ตารางวานี่ขายได้ถึงล้านไหมสมมุติอ่ะคุณคิดว่าขายได้ถึงล้านไหม
จ้ะ น่าจะถึงล้านน่าจะถึงล้าน
น่าจะถึงล้านมันถึงจะได้มาประเมินว่าเราจะควรจะไปซื้อคืนไหมอยู่ตรงนี้แหละครับแต่ถ้ามันไม่ถึงล้านจะไปซื้อมันทำไมล่ะ
อืม ครับ อืม ใช่
ใช่ไหมหรือถ้าซื้อก็ซื้อในราคาที่มันก็ตั้งราคาจริงอะนะ
อืม
อ่า
ถ้าจะซื้อคืนก็ซื้อได้นะครับแต่ว่านี่มันสูง
จ้ะ จ้ะ
อย่างนี้ครับ ถ้าโดยหลักเนี่ยคือ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแหละแต่ว่าป้าเป็นเจ้าของโฉนดป้าก็ไปจำนองกับคนที่หนึ่ง
ใช่ อืม
นะครับ
จ้ะ
ก็ยังไม่ได้ไถ่ถอนจากคนที่หนึ่งเลยใช่ไหมยังค้างหนี้อยู่ใช่ไหม
จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วก็ป้าก็เอาโฉนด แปลงเดียวกันนั้นน่ะใช้คำว่าแปลงเดียวนะ
ครับ
จ้ะ
จะเป็นการออกใบแทนใบนั้นไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เขาไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่เป็นเห
เพราะ
แต่มันเป็นแปลงเนี่ย
มือนใบแทน
ถ้าใบโฉนดเนี่ยจำนองกับกและยังอยู่กับก
มันต้องอยู่กับคนแรกอ่ะ อืม
นะกยึดไว้อยู่กับกเขาจะไปจำนองกับขอไม่ได้เพราะไม่มีใบ
ครับ ครับ อาจจะออกใบแทน
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปขอใบแทน
อ๋อจ้ะ
ซึ่งเขาอ่ะมีชื่ออยู่ในโฉนดเขาก็สามารถขอได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ขอได้ไปขอใบแทน
จ้ะ
อืม
แต่การขอใบแทนเนี่ยเหตุการขอใบแทนของเขาเนี่ยเขาก็ต้องอ้างเหตุผลว่าของเดิมมันหาย
จ้ะ
อืม
แต่ความจริงมันไม่ได้หายคุณเอาไป
จ้ะ
<laughs> เอามาจำนอง
จำนองกับ กไว้
ครับ
อันนี้คุณแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
จ้ะ
อืม
ถึงไหม
จ้ะ
ครับ
ให้เจ้าพนักงานจดความมันเป็นเท็จเจอข้อหา
อืม
จ้ะ
สองข้อหานะใช่ไหม
เออใช่ครับ
จ้ะ
อันนั้นถ้ามีการร้องขึ้นมาปั๊บเนี่ย
โดนอีก
ป้ามีปัญหาที่หนึ่งเลยนะครับแจ้งความเท็จ
มีปัญหาอีกอืม
จ้ะ
ต่อเจ้าพนักงานแต่โฉนดนั้นของจริงนะไอ้ใบแทนนะเพราะ
แล้ว
ใบแทนของจริง
เจ้าที่ดินก็เป็นคนออก
จ้ะ
ครับ
โอเค
จ้ะ คุณถนอมคะแล้วขอถามนิดนึง
ทีนี้ถ้าพอไปเด็ด ทิวากรฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อนครับ
ขอถามคุณถนอมจ้ะ จ้ะ
แป๊บหนึ่งครับ
คุณอย่าถามอย่างเดียวคุณจะเอาคำตอบหรือเอาคำถาม
จ้ะจ้ะได้จ้ะได้จ้ะขอโทษจ้ะ
โอเค
ถามให้ฟังให้จบผมจะพูดให้คุณจบเรื่องนู้นแหละ
อืม
คุณแทบจะไม่ต้องถามผมเลยอ่ะ
จ้ะ
อืมทีนี้
จ้ะ
พอเขาไปจำนองไว้กับคนที่หนึ่งแล้วไปเอาไปคนที่สองแล้วคนที่สองเขาฟ้อง
ครับ อืม
พอเขาฟ้องเสร็จปั๊บเนี่ย ถ้าที่นี้มันจดจำนองโดยถูกต้องกับที่ดินนะกับคนแรกนะก็ถือว่าเป็นการจดจำนองที่ถูกต้อง
ครับ อืม
พอคนที่สองขายเนี่ยทรัพย์ที่ได้จากการขายต้องเอามาจ่ายคนที่หนึ่งก่อนครับ
อ๋อ
อื
ถ้าเป็นการจดจำนองโดยถูกต้องที่
ม
แบบถูกต้อง
กรมที่ดินนะ
ครับ
จดจำนองถูกต้องนะ
จ้ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็แค่เพียงสัญญาเงินกู้
อืม
แล้วก็เอาโฉนดไปวางไว้เป็นประกันเท่านั้นเอง
ครับ
อันนี้ต้องฟ้อง
จ้ะ
ต้องไปดู
สัญญาเงินกู้ใช่มันจะฟ้อง
อืม
จ้ะ
จำนอง แต่กรณีดังกล่าวนี้มันเป็นการจำนองการจำนองกับคนที่สองอ่ะเป็นการจดจำนองถูกต้องด้วยไหมก็ต้องดูตรงนี้หรือเป็นการประกันเงินกู้อีก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เหมือนกันอีกหรือเปล่า
ต้องไปดู
จ้ะ
ครับ
ใช่ไหมดู
จ้ะ
ทีนี้กลับมาว่า ถ้าเขาไปขายทอดตลาดเนี่ย
อืม
คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้45ตารางวาเนี่ยก็จะไม่มีที่อยู่เมื่อมีคนมาซื้อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับป้าช่างก็เถอะคุณปล่อยไว้ก่อนเพราะคุณก็ไปซื้อนี่คืนไปซื้อที่จากการขายทอดตลาดมา
ใช่จ้ะ จ้ะแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนจนเราไม่รู้ทำยังไงอะจ้ะ
ถ้าคุณไม่ซื้อก็ขายบุคคลภายนอกมาซื้อบุคคลภายนอกมาซื้อคนที่ซื้อทรัพย์จากขายทอดตลาดโดยเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยมีอยู่สองคน
อืม ครับ
คนที่หนึ่งก็คือเราสนใจในที่แปลงนี้เราอยากจะได้ที่มาเพราะเขาขายทอดตลาด
อืม ครับ
45ตารางวาเราซื้อแล้วเราปลูกบ้านเอง
เออ
เราอยากได้
อยากได้
เราอยากได้
อืม
กับอีกคนหนึ่งเดินมาประมูลซื้อไม่ได้ต้องการที่ดินตรงนี้ต้องการเอาไปขายต่อ
เอาไปขายต่อ
แล้วคนที่เขาเอาไปขายก็คือไอ้ลูกหนี้นั่นแหละ ขายคืนให้ลูกหนี้
จ้ะ
เออ
สมมติว่าเป็นหนี้อยู่ห้ามันซื้อมาโทษเนี่ยเขาซื้อมาสัก100,000นะเขามาขาย150,000
ครับ
จ้ะ
เอากำไร50,000 เอาไหมเนี่ยผมขายคืนให้คุณแต่คุณต้องจ่ายผมมา50,000นะไอ้แสนนั้นคุณไปผ่อนกับเขาอ่ะ
อืม อืม อ่า เป็นกำไรไป
ก็ใช้วิธีการแบบนี้
อืม
อ๋อจ้ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่ไปซื้อที่ของบังคับคดีก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะไปสืบมาแล้วของใครของใครปั๊บพอได้ปั๊บก็มาขายคืน
อืม
อืม
หากินง่ายๆแบบนี้หลังจากนั้น
อืม
เอา
คุณซื้อมาแล้วคุณผ่อนไม่ได้เรื่องของคุณอีกโดนยึดอีก
เอาส่วนต่างไปอืม ครับ
เวียนอยู่อย่างเงี้ย
จ้ะ
เออ
เอาคุณไปทำอย่างที่ผมบอกนี่แหละเอาคำถามสุดท้ายคือ
เออแล้วอย่างนี้ เราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรถูกต้องไหมเพราะว่าเป็นชื่อของป้าถูกต้องไหมจ๊ะ
ไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีสิทธิ์แต่มันเป็นชื่อของป้ายกเว้นว่านะ
ครับ เป็นที่ของป้า
พี่น้องของป้าเนี่ยตาก็ตายแล้วใช่ไหม
จ้ะจ้ะตายแล้วจ้ะ
ยายก็ตายแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ยกเว้นว่าพี่น้องของป้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าป้านั่นนะทุจริตในทรัพย์มรดกของตายายที่เสียชีวิตไป
อืม อืม
จ้ะ
ทุจริตนะ ทุจริตคืออะไรคือไปออกโฉนดมาเป็นชื่อตัวเองโดยไม่ชอบ
ครับ
จ้ะ
พี่น้องของป้าเนี่ยไปที่สำนักงานที่ดินอำเภอนะครับสาขาที่ดินที่แปลงนั้นตั้งอยู่ไปตรวจสอบซิ
จ้ะ
อ่า
ว่าโฉนดฉบับนี้เปลี่ยนจากตาไปเป็นป้าได้อย่างไร
ครับ
หนึ่งตาโอนไปก่อนตาย
จ้ะ
อืม
จบไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ครับ
สองถูกโอนไปหลังจากที่ตาตาย
อันเนี้ย
ถ้าไปหลังตาตายไปได้อย่างไร
จ้ะ
อืม
ไปโดยพินัยกรรมหรือว่าไปโดยเอกสารอะไร
จ้ะ จ้ะ
อืม
ถ้าไปดูแล้วเอกสารที่ทำการโอนจากตา นะครับไปสู่ป้าไม่ชอบ
จ้ะ
แจ้งความดำเนินคดีกับป้าได้
จ้ะ
อืม
แจ้งความดำเนินคดีกับป้าได้แต่ถ้ามันไปชอบแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
จ้ะ จ้ะ
ครับ
โอเคนะ
อืมจ้ะ
ไปติดตามเรื่องนี้ให้รู้ที่ต้นต่อครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ